สวัสดีจ้า วันนี้เรามารู้จักกับต้น คล้าต้นคล้าน้ำช่อห้อย หรือเพิ่นเอิ้นต้นคล้าน้ำซื่อๆก็ได้ก็เอิ้นพุทธรักษาน้ำก็เอิ้นจ้ะ ลักษณะทั่วไปเพิ่นก็จะคล้ายต้นพุทธรักษานี่ล่ะจ้ะแต่ว่าเวลาเพิ่นแทงช่อดอกช่ออันนี้ขึ้นมาเพิ่นจะเป็นก้านสูงยาวห้อย อันนี้มันเป็นแบบว่ามันยังบ่บานคักเนาะจ้ะ เพิ่นกำลังเป็นช่อดอกจุ่มๆดอกจุ่มๆห้อยอยู่ เห็นเพิ่นแปลกดีก็เลยไปศึกษาค้นคว้าเบิ่ง เพิ่นเกิดอยู่ในน้ำเด้อจ้ะจึงได้เอิ้นว่าพุทธรักษาน้ำเนาะจ้ะ เกิดอยู่ในน้ำแล้วก็เพิ่นว่าใช้เป็นปลูกเป็นไม้ประดับ นำสาปลานำบ่อเลี้ยงปลาปลูกไว้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ว่าเป็นไอ้พืชที่ฟอกอากาศได้เป็นพืชที่เอ่อไอ้ผลิตไนโตรเจนสูงเพิ่นว่า แล้วก็สรรพคุณทางยาของเพิ่นก็มีเด้อจ้ะ ที่จริงนึกว่าสวยปลูกไว้ประดับสวยงามซื่อๆแต่ว่ามาศึกษาแล้วก็พบสรรพคุณทางยาของเพิ่นก็มีค่ะ เหง้าหรือหัวมีรสเย็น ใช้เป็นใช้กินเป็นยาแก้ไข้รักษาอาการพิษไข้ ไข้เหลือง ไข้เหนือ ไข้ปอดบวม ไข้กาฬ ไข้จับสั่น กระทุ้งพิษไข้ ไข้รากสาด ไข้หัด แล้วก็ดับพิษไข้ทั้งปวงเพิ่นว่า สรรพคุณเพิ่นก็ดีอยู่เด้อจ้ะ แล้วก็ยังเป็นยาแก้หัด อีสุกอีใส ฝีดาษ ประดงเพิ่นว่าอันนี้ใช้หัวมันเด้อจ้ะ ว่าแล้วก็ช่วยในการร้อนในกระหายน้ำ ช่วยลดความร้อนในร่างกาย แล้วก็เป็นยารักษาโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบอีกนำค่ะ เพิ่นสำหรับสมุนไพร ไอ้สรรพคุณทางด้านสมุนไพรเพิ่นก็ ส่วนมากใช้หัวเนาะค่ะ เพราะว่าลำต้นเพิ่นก็ สูงแบบนี้ สมัย โบราณเพิ่นว่าเอามาใช้เอามาตากแห้งก้านมันเนาะค่ะ เอามาตากแห้ง ใช้เป็นใช้ทำเป็นเครื่องจักสานได้ค่ะ เช่นเอามาสานเสื่อว่าซั่น ต้นคล้า ต้นคลุมต้นคล้า ต้นคุ้มเขาก็เอิ้นเด้อจ้ะ เห็นมันสวยดีก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องชมเบิ่งจ้ะว่า แปลกดีจ้ะ สำหรับสมุนไพรที่ทางช่องนำมาให้เบิ่งก็เป็นสาระความรู้ เล็กๆน้อยๆจากทางช่องเนาะจ้ะ ก่อนที่พี่น้องจะใช้ก็นำไปศึกษา ปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณผู้ที่เขามีความรู้ด้านยาสมุนไพรเนาะจ้ะ บ่ควรสินำมาใช้เองโดยที่บ่ได้ศึกษา สำหรับทางช่องก็หวังว่าความรู้เล็กๆน้อยๆก็ คือสิเป็นประโยชน์ สาระ ให้ท่านผู้ชมได้ ความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ถ้าชื่นชอบในการ ทำคลิปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Nan Ubon ในเด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิ บ่ได้พลาดคลิปต่อไปของทางช่อง และขอบพระคุณพี่น้องทุกคนที่ยัง ให้กำลังใจกันตลอดมาจ้ะบ่ว่าสิลงคลิปใดก็ติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจทางช่องก็จะพยายาม สรรหาสิ่งใหม่ๆแปลกๆ ที่ว่าพี่น้องอาจจะ บ่รู้หรือรู้อยู่แล้ว ว่าชื่อนั่นชื่อนี่แต่อาจจะบ่รู้สรรพคุณของเพิ่นเนาะจ้ะ เพราะว่าทางช่องก็จะแนะนำทางด้านสมุนไพรเนาะค่ะ แล้วก็ชื่อต้นไม้ต่างๆที่เห็นแปลกๆก็จะนำมาให้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ